หกร้อยบ้านแล้วนะ
ว้าวมากว้าวมาก
ไม่ ไม่ฉันช็อกว่านางทำราคาถูกใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกคุยกันอ่ะร้อยห้าสิบบาทอยู่ดีมาบอกว่าแปดสิบแปด
เออ
แปดสิบเก้าอะไรนี่ แล้วมันขายได้เยอะมาก
อุ้ยพี่บอสเข้าใจพี่ตกใจกับราคานี่
แล้วเป็นไงค่าส่งเป็นไงนี่ มีค่าส่งนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วแต่บางคน
แล้วแต่คนบางคนก็ส่งฟรีใช่ปะ
ใช่
ใครมีค่าส่งไม่ถ้าซื้อเยอะมันจะไม่
อ๋อ
ถ้าซื้อ
จะได้ส่งฟรี
ซื้อสองกล่องอ่ะส่งฟรี ถ้าซื้อสองชิ้นจะได้ส่งฟรี
เออ คุ้มสองชิ้นนะเธอเอา
เออสองชิ้นดีกว่าแซ่บ
แล้วแบบว่า หน้าแบบเอาหน้ารวมอ่ะแล้วก็หน้าไม่รวมน่ะ
อืม
เออ
ตอนนี้มีหลายรสนะคะ มีมีรสถั่วรวมนะคะ ลองกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะ มีรสถั่วรวมรสรวมรสนะคะ
อืม
รส original จะเป็นแค่บราวนี่ไม่มีโปะหน้าก็มีนะ
ใช่
อืม
คะ โอริโอบวกเอ่อโอริโอบวกครีมชีสก็มีนะคะ หรือจะครีมชีสล้วนแบบนี้ก็ดีก็มีนะจ๊ะ กดได้เลยนะคะ
อีกเสียที่พี่น้องอีกเสียทีนะครับ
หรือจะเป็นบราวนี่นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะมีแต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยก็มี หรือบราวนี่นะคะ หน้าโอริโอก็มี
อ๋อมันมีมันมีมันมีแบบที่เราไม่มีในนี้ก็มีใช่ไหมกดเลือกเลยแปดสิบแปดบาทวิ่
ใช่
มากดยกเลิกออเดอร์ลูกค้าอะไรได้นี่
เออ
แซวราคาผิดนี่มันไปเราได้นี่มันไปเป็นพันบาทเราได้นี่
สั่งมาเลยเจ้าของแบรนด์บอกว่าไม่กลัวตอนนี้ราคาถูกต้อง confirm ราคานี้สามนาทีสุดท้ายมาเลยจ้ะ
ใช่ แปดสิบแปดบาทรวมส่งแล้วค่ะเขาบอก
รวมส่งเลิศ
วีจะอย่างบริสู
กิริตโอ้
นะครับกองบนี่ค่าส่งทุกวันนี้สามสิบ
เธอมาได้คานแป้งคาฟูคาโอริโอวันนี้
ไม่ค่าส่งทุกวันนี้มันสามสิบบาทแล้วนะยังถูก
เบเกอรี่ทำยากนะ
ใช
เบเกอ่รี่น่ะถ้าใครทำเบเกอรี่จริงๆอ่ะเทียบเท่ากับงานก่อสร้างเลยกว่าสีอันนั้นกว่าสีอันนี้กว่าจะวัดช่างตวงใช่ผสมปูน
ผสมปูนบอก ผสมปูนบอก ผสมปูนบอก
อีหลี
กว่าจะผสมปูนเทเข้าโบกนี้เราไปอบกัน
เออ
เออข้าวฟอยนี่นี่
ใช่เนี่ยคนทำเบเกอรี่เขารู้แล้วขายได้ไงแปดสิบบาทส่งฟรีรวมส่ง
ขายได้ยังไงก่อน
ขายได้ไงก่อน
เพราะใครบีบคอ
เขาอาจจะผลิตจำนวนมหาศาลไง
เพราะใครบีบคอ
เพราะบอสบิ๊กบีบคอแต่เขาไปบีบตัวเองอีกเหลือแปดสิบแปดบาทจ้างงมาก
ขอให้เพิ่นรวยนะจ้า
สาธุ
กดตะกร้าเลยค่ะ
บาเลโน
อุ้ยคุ้มอ่ะ
บาเลโนคุ้มมาลาเมื่อนี้นะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
แมน
โอ้แนวหมากปีเด้อแนว
แปดสิบบาทรวมส่งเหรอด้วยจ้าพลังสิไหนมาว่าไม่มีค่าส่งนี่หว่าทำได้ไงอ่ะ
เออ ชิ้นหนานะ
คือคือแฟนคุณเป็นคนส่งเหรอแฟนเป็นเจ้าของคนส่งใช่ไหมใช่แน่ใช่ใช่แน่แน่แน่เลย อีกสองนาทีสี่สิบวินะเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบแปดบาทได้เจ็ดสิบแปดบาท
เจ็ดสิบแปด
โต๊ะขาดแล้ว
ถาดละถาดละหรือเปล่าถาดละเจ็ดสิบแปดบาท
กูบอกแล้วกูบอกแล้วบอกแล้วบรู้เรื่อง
เริ่มเอาน้ำลายเจ้าของแล้ว
ของเราของเราขนาดสินค้าตัวแรกแล้วรออีกเป็นร้อยแบรนด์พี่น้อง เออวันนี้มีสาวสวยมาอีกเยอะมื่อนี้บอเห็นกลับดอกให้ยุ่นี่ล่ะ
บอทยอยมาบ่
บอลเราเธอมามื่อนี้มีงานบ่นี่
ฮะ
มื่อนี้เป็นงานแทนบ่นี่
บออยู่น้ำใดเบิดมือบอได้ฟ้าบอได้ฟังไปใส่
เออ กระจิบไปน้ำซื้อน้ำแดงมากระจิบด่ากินชม
เอ
อ๋อ
อ
วิวเล่นติ๊กต็อกเออเต้น
อยู่นี่แหละเออนางจมดิเออ
มีห้องพัก
เต้นเพลง
จริงเหรอ
นอนรอไหมคะนอนรอได้
กิน
นอนรอได้นะเออ
นอนจิบบาร์ถ่ายรูปข้างบนสวยมาก
รถ
สองนาทีเร็วสองนาทีสองนาที
ใช่อุ้ยจิบบาร์ สองนาที
เธอ
หมอหาแนวหลอกไปกับบ้านนะพี่น้องประธานประธานดารามันกันลงไหม
อะไรที่คืนของพี่บอก
มา
ยังยังเดี๋ยวลง
เอาตะกร้าเตรียมไว้เออ
มาเลยค่ะสองนาทีสุดท้ายนะคะตอนนี้นะคะ
มีเยอะไหมล่ะ
บาเลโนเบเกอรี่นะคะ
มีพอบนอบาทเนี่ย
เออ
มีพอบนอ
รีบกดเลยนะบาเรโน่เบเกอรี่ตัวนี้นะครับผมแปดสิบแปดบาทนะครับผม
ชิ้นใหญ่
ดึงจากตะกร้านี่
เปล่ากดเลยจ้าตอนนี้ไปแล้วพันบ้านจ้าโอ้
เลิศ ปังมาก
ปังมาก
ขนมปังมาก เนี่ย
บราวนี่
อ๋อบาวนี้ปังมาก บาวนี่ปังจริง
อร่อย ไม่หวานเลี่ยนนะใครที่กลัวว่าบาดหวานเลี่ยนไม่หวานเลี่ยนนะครับกำลังพอดีนะคะทุกคนค่ะ
ดึงจากตะกร้าบริษัท
ดึงจากตะกร้าบริษัท
อ่า สั่งแล้วได้แปดสิบบาทเขาบอก
เลิศ ลดได้
จะโชคดีโชคดีโชว์ยอดด้วยครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีมงานกำลัง เตรียมแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
หลังบ้านขอหลังบ้านแป๊บนึง
อุ้ยขนลุกอะขนลุก
เราเราเขามีอันนี้เขาแล้วไปอันนี้เขาใส่ไป
ไม่แต่อันเนี้ยพี่ล่าบอกจริงว่ามันอร่อยจริงๆทุกคนปกติถ้าพี่ล่ากินเค้กกินอะไรถ้ามันหวานหรือถ้ามันแป้งเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้ามันไม่อร่อยพี่ล่าบอกจิบเชียมันแซ่บ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ใครบอก คำมันบานเหรียญเนาะมันกินยากมันแหกคอมันมันบาดคอมัน
แมนพี่กินต่อก็ได้ได้กินมันแหกคอจริงนะทุกคน
มันแหกคอ
มันแหกคอ
มันแหกคอนะ
อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะทุกคนสี่สิบกว่าวินะ
เธอรัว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 มาจ้ามาจ้าของอร่อยของดีของ
ส่งฟรีสั่งแล้วสั่งแล้วเลิศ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 
เว้ย คุ้มน่ะแกได้ได้ตั้งพันบ้านแล้วน่ะ
เออ
วันเนี้ยเราพูดราคาทำไมเรารับเท่าไหร่เพิ่นมาหาไม่คนติดต่อมาอีกในวันนี้
นะเดี๋ยวนี้เหรอเต็ม
เต็มแล้วหรอ จริงวันนี้เรารับแต่พูดเผื่อไว้
พูดได้พูดได้พูดได้
คือเรารับอ่ะแบรนด์ละห้าหมื่นบาท
อ่า
คือหนึ่งแบรนด์อ่ะห้าหมื่นบาทบางแบรนด์อ่ะเขาไม่ซีเรียสเรื่องยอดเขามาเอา engage
เออ
เขาไปว่าอุ้ยขายอะไรออกช่องเขาเขาถือเขาก็คุมแล้วสินะพี่น้องไม่เป็นไรเขาก็โอเคแต่แบรนด์นี่ไปแล้วจ้างหาหมื่นแต่ตอนนี้ขายไปแล้วประมาณหนึ่งแสนบาทแล้วจ้
เออ
เลิ
า
ศ โชว์ยอดรอแป๊บหนึ่งนะโชว์ยอดรอแป๊บหนึ่งนะ
เวลาเหรอให้มันดับจอ สิบสองวิ
อีกสิบวิครับสิบวิ
สิบสองวิจ้า
มาจ้ะมาจ้ะกดเลยกดเลยคุ้มมากจากสามร้อยเหลือร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้ในตะกร้าแปดสิบแปดบาทค่ะ
เพิ่นเอิญเอาอันนี้ ว้า วมีคนกดได้เจ็ดสิบกว่าบาทก็มีทุกคนเออ
เลิศ
รีบกดเลยเด้อรีบกดเลยเด้อ
ตอนนี้ทาง ครอบครัวพี่ลาล่ากดไปแล้วนะคะครึ่งออเดอร์ห้าร้อยออเดอร์คือบ้านพี่ลาล่านะ
หมดเวลาแล้วครับ
เป็นสายส้มไปให้พ่อกับแม่อันนี้นะวะ
ออกซ้ายไหมที่ถ้าเก็บออกซ้ายไหมจะได้ไม่งง อืม
อยู่ข้างล่าง
มันจะไป
โอเค
อ่า
เอามาใช้งานอะไรไป iPad
อย่าง
เอาคือประดับเศร้าส่วน
คุณคุณของพึ่งพึ่งพึ่ง
กดปิดสิกดปิด
เราไม่เคยใส่ Android เนาะ
ต้องเหมือนเวลา
โอเคกดตะกร้าได้เรื่อยๆนะใครที่จะเอาลงเลยไหม
ตะกร้าลงเลยครับ
อ่า
ตะกร้าลงเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ปาดพี่น้อง
อุ้ยตื่นเต้นยอด
เบานี่เลิศนะ
มวนบอพี่ลามวนบอ
สิบสิบนาทีเห็นไหมเขาไปได้แล้วแสนบาท
ม้วนแล้ว เอาเอาอีแท้บอตอนแรกน่ะบิ๊กโทรไปหาพี่บานเวลามาบอตอนแรกอ่ะ อย่าไอ้เขาเอ้ยมันยังว่าจังไหนดีว่าตอนแรกว่าต้อง
คุณจะเป็นยังไงดีดี
ว่าต้องจ้างเขาเท่าไหร่ว่ากำลังคิดว่าไปบ่ไปดีว่าฉันพ่อน้องบอกว่าชวนมาฉันใจคิดว่าอย่ามาหาซื้ออยากอยากรู้
อืมอืม อืมอืมอืม มาเล่นน้ำกัน
อยากรู้
ฮะ
อยากนะ อ๋ออยากมาสอบ
อยากมาสอน
อยากมาสอบถ้าอยากรู้ต้องต้องอยู่จนจบแล้วจะได้คุยกัน
ลูกเมิดไป
อันของขายกันที่แบบว่าเออน้องบอกว่าเออเออต้องจ่ายเขาเท่านี้เลยก็ไม่ได้ย่านดอกแต่ว่าแบบว่าตัดสินใจบอกว่ามาว่าฉันเราไม่ได้สอยงานได้แบบอยากมาสอดว่ามันเป็น
อืม อืม
นักข่าวโทรมาไม่ไปนะคะพี่ล่า เออ
ก็เลยบอกเออจิสอคักๆมันเออ
อันนี้แบรนด์แรกเนาะ อ่ะแบรนด์แรกนะครับบาเลโน่นะครับบาเลโน่ปิดยอดไปที่
แอบ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้า
ว้า ว
นะจ้าพี่จ๋า
เก่งมากเลิศมากเลยล่ะทุกคนขอให้แซ่บขอให้อร่อยเลย
ต่อไปอันนี้คือเป็นโอ้อันนี้ น่าจะ
อันนี้ล่ะใส่
พี่น่าจะ
บอกก่อนมันมีอย่างไง
มันเป็น
โอ้
มันเป็นต้องไปเข้าห้องน้ำพี่ต้องไปเข้าห้องน้ำสิบนาที
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ไหมได้ไหม
ใช่
เออแป๊บนึงนะ
ใช่
พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาพี่จะมาซ้อพี่จะไปมากลับมาซ้อใหม่นะ
พี่ต้องเข้าห้องน้ำ ใช่อีกสิบนาทีพี่กลับมาใหม่ใช่ อีกสิบนาทีพี่น่าจะเข้าไหนเพราะตอนนี้แฟนมาหา แฟนมาหาผู้บ่าวมาหาพี่น้องเขาเลยต้องออกไปก่อนไปเคลียร์ก่อน เขาบอกว่าอย่ามาผู้เดียวมาคอยมาผู้เดียวเมื่องั้นขันมาหลายคนมันสิลำบากพี่น้อง อืมขันมาหลายคนมันจะลำบาก แก เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอน เอ็น เค เค เมลอน คอลลาเจน ตัวนี้ขออนุญาตเปิดนะครับขออนุญาตเปิดห่อนี้นะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตขอให้รวยขอให้รวย
เอาอะไรจ๊ะ
ที่มาช่วยงานบุตรอาจารย์วันนี้โอ้จะอยู่วันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีขอให้รวยขอให้รวย พี่จะลาไปไหนครูบาวแล้วนำมา เฮ้ยแต่สวยมากนี่มาหอดไก่พอดีก็ยังนำมาพี่น้อง อุ้ยมันน่ารักจังอ่ะ เอามันเป็นเยลลี่นี่นา
เอาเหรอ
มันเป็นเยลลี่นะเธอ
เอา
เฮ้ย
อ๋อ
แกน่ารักจังอ่ะ
แกบอกว่าแกทำแพ็กเกจใหม่เทเลย
เฮ้ยน่ารักจังอ่ะ มันเป็นเยลลี่
พี่เก่งให้แล้ว
ฮะ เหมือนมัน ดมดู
ใช่เมลอน
ดม กูไม่ได้ตัว เอฟ
กินเปิดซองมากินตำดา
ตามไหม
ผู้ใหญญ่
โตมาอีกแล้วโอเค
ผู้ใหญ่
แป๊บนึงนะเจ้าของแบรนด์มาไหมนี่
ตะกร้าพร้อมไหมคะ
เจ้าของแบรนด์เราอยู่ข้างนอก
เอาเหรอ
เจ้าของแบรนด์จะมาเองไม่ต้องนับ
อันนี้คือเลิศคือบอกเลยว่าใครไม่รู้จักเป็นไป ใครไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะครับผมตัวนี้คือเขาเรียกว่าเซรั่มผิว Pretty Girl นะครับผมมือนี่เจ้าของแบรนด์เพื่อนบอกว่าเออเพื่อนบ่มาดอกพี่น้องบ่รู้ว่าเพื่อนเป็นอย่างแต่ว่ามือนี่วันเกิดเพื่อนวันเกิดเพื่อนเราอยากอยากโชว์เนื้อเนาะขอใส่จานได้ไหมแบบโชว์โชว์เนื้อใส่จานได้ไหม
มันเราจะให้ของขวัญวันเกิดโดยการกดราคา
ใช่ของขวัญวันเกิด คุณเฟิร์นวรรณภาเออโดยการที่ขอแบบ
ไม่พอ
ผู้ใหญ่ บ้านฟินแลนด์เออนี่อันนี้คือแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือแม่เฟิร์นนะครับผมแม่จริงๆแม่ผู้ให้อันนี้ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อเซรั่มพิจิเกิลก่อนตัวนี้คือดังมากแล้วก็ใช้ดีมากตัวนี้นะครับผมเป็นเนื้อแบบซึมเร็วเป็นเนื้อแตกตัวเป็นน้ำนะครับผมตัวนี้
เป็นเจลลี่
ให้ดูเจลลี่เป็นเนื้อเจลลี่นะครับอันนี้เราแตกอย่างนี้เลยตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้นะครับ
ด้วย
ตัวอะไรแล้วก็ทาผิวทาลงไปในผิวเราฮ่า หอมจับเวลาหนึ่งสองสามไปเริ่ม
ปกติพี่เฟิร์นขายห้าร้อยเก้าสิบบาท
ปกติพิจิเกิลห้าร้อยเก้าสิบบาท
แต่วันนี้
แต่วันนี้วันเกิดอายุครบเจ็ดสิบห้าขวบไม่ใหญ่เฟิร์น
ลด
มานะ
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
แต่
เก้าสิบเก้าบาท
แต่
แต่
แถมอีกหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ Happy birthday to you เก้าสิบเก้าบาท Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สองห่อเก้าเก้า
เลิศ
ไม่ใช่ว่ะ เจ็ดสิบเก้าว่ะ
ฮะ หนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่ใช่ว่ะ
มี
อีบ้า อีบ้า
แรงกว่าเดิมอีก
ไม่ด่าตัวเองนะไม่ไม่ได้ด่าเจ้าของไม่ได้ไม่ด่าเจ้าของแบรนด์ อีบ้าบิ๊ก
หนึ่งแถมหนึ่งเจ็ดสิบเก้าหรอ
เฮ้ย เออ
อันนี้แรงเกิน
แรงเกิน
ไม่ปกติอ่ะปกติแกขาย
ผู้ใหญ่ฉันไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ยเอา
ปกติแกขายหนึ่งซองนะเก้าสิบไอ
พี่น้องอันนี้หอมแล้วก็ใส่ดีจะเบิ่งเนื้อมันเดิมคอยบอกเลยว่าตัวนี้คือใช้แล้วผิวบอกเลยนะผิวผิวกายผิวตัวเราเนี่ยพี่น้องโอบชโลมน้ำไก่เขาพี่น้องวิมันไม่ใช่นะมันเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วได้ยังไง ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าคุณรักจริงอ่ะคุณรักจริงก็ถึงกับหกสิบเก้าบาท
ได้หกสิบเก้าค่ะ
คือได้เท่าไหร่ก็คือกดเลยเพราะมันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้
เซตนี้เจ็ดสิบเก้าบาทรักคุณซะยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ให้คุณรักคุณเสียที่ยกใหญ่ตึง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 เก้าสิบเก้าบาทพี่จ๋าเก้าสิบเก้าบาทพี่จ๋าเอาแล้วไปพบแฟนแล้วโดดหอดไป อันนี้เราจะอันนี้เราจะเลือกเป็นกาแฟอะไรเนี่ย
ได้ไหมคะ
อ๋ออะไรล่ะ
อันนี้ได้ไหมคะ
มันคือยังอ่ะ
โลชั่น
โอ้มาแม่
เอ
เซรั่มเซรั่ม
อ
body lotion
มาแม่มา
เจ้าคือบอกน้ำแฟนจะโดดแท้
เอากว่าที่แปลภาษาแล้วเนาะ
เอ้ยกูเป็นคนมีแฟนมีอย่างนะสู
เอาต้อง ให้แปลภาษาบอกไหมฮะ
แม่อันนี้คือ
เมื่อยมือเว้ย
เก้าสิบเก้าบาทปกติห่อเดียวอ่ะห่อเดียวห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมวันนี้สองห่อเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะ อีหลีนี่
จ้าขอเดี๋ยวท่าให้เดี๋ยวบอแฟนจะหึงบ่นี่
แม่ละมาแม่ละ บ่บ่หึงล่ะ
ไปมาเบิ้งอะไรสวยแต่กับหึงไปอย่างฟินแลนด์อะไรนะ
เออ มาตู
ป้าทางเนี่ย
มาแน
นี่อ่ะแล้วเนื้อมันบางมาก
่เนี่ย อุ้ยมันเป็นเหมือนอันนี้เนาะสีตาฮักตะมูตะมิ
ใช่ตัว
เป็นเซ
เนาะ
นี้คือเตือนนะ
รั่ม
เออ
ว่าถ้าคุณใช้แล้วระวังอย่างนึงคือ คุณจะเปลี่ยนไป คุณจะเปลี่ยนเป็นอีกคนคนละคนเลย
อุ้ยมันคือเซรั่มอุ้ย
ผิวคุณมันเป็นเนื้อเซรั่ม
หอมมากเออ
เนื้อมันแตกตัวเป็นน้ำมันจะแตกตัวเป็นน้ำแบบบุบบับบุบบับ
ซึมเร็วนะคะ
แตกไม่แตกตัวเป็นน้ำหรือน้ำแตก
แตกตัวเป็นน้ำแตกตัวเป็นน้ำนี่คือเซรั่มพิธีโกนะครับผมเป็นอ่าแบรนด์ของแม่เฟิร์นซึ่งแบบแม่เฟิร์นเนี่ยก็คือให้งานของผมคือมาตั้งแต่หกเจ็ดแปดปีแล้วนะครับผมนั้นแล้ว
แตกตัวเป็นน้ำ โอ้ อุ้ยเพิ่งเคยเจอพี่เพิ่งเคยเจอแบบนี้มันน่ารักอ่ะเออเออเออมันเป็นลูกเล่นที่น่ารักอ่ะน่าทนุถนอมน่าลูบน่าไหลน่าดอมน่าดม
บางไหม เออเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เออ
โอ้
ไปเติมไปเติมผู้ชายมากกันเลย energy ไลน์แห้ง
มันเธอถ้าสมมติว่าเธออยู่เป็นคู่แล้วเธอทานี้นะแล้วผู้ชายช่วยช่วยลูบปลอบ
ไม่
เออทาให้กันเนาะ
ประโลมอ่ะ
ถุงหนึ่งสามร้อยมิลลิมลนะ ปกปกติเขาขายกันห้าร้อยเก้าสิบถุงหนึ่งอ่ะก็ไม่ใช่ถุงนี่แบบกระสอบหนึ่งอ่ะ
เธอมันคุ้มมากมันคุ้มมาก
ห่อใหญ่แมนห่อใหญ่แล้วนางแบบนี้นะนางเปิดฝาอย่างนี้เลยแล้วก็เทเทบึ๊บอย่างนี้เลย
อ๋อพี่เข้ามาแท้
เลิศบอ
ลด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 โอ้เหมือนเราได้เล่นน้ำตลอดเวลาเลยอ่ะเออ
เลิศนะ ตัวนี้นะครับผม ห้าร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทได้สองชิ้นไปเลยจ้า
ป้า ทุกคน
เลิศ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 
วันนี้นะคะก่อนจะสิ้นเดือนก่อนจะเข้าปีใหม่ก่อนจะเข้าวาเลนไทน์รีบกดรีบกดผู้ใดที่กดไปฝากผู้สาวผู้สาวกดฝากผู้บ่าว
ใช่ เย่
ถูถูหูหูลูบลูบกันไปแต่ไม่รออะไรฮะ
มันมีอยู่บ่อมันมีอยู่บ่อนปกติปกติเข้าไปสี่เป็นขวดเนาะน้ำสะดวกซื้อขวดหนึ่งก็เท่าไหร่เอาขวดนี่ปั๊มนี่ปั๊มปั๊มเป็นร้อย
ไหน เออ โอ้ยไปรอยอยู่เด้อย่าสุว่าเด้อ
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่อันเนี้ย
สามร้อย มิลลิลิตร เธอคุ้มมาก
หกร้อยแล้วจ้าสองอันนี้หกร้อยแล้วจ้าคูณสอง
ฮะ
หนึ่งให้หนึ่ง
ให้เป็นคู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช
จ้าเจ็ดสิบ่เก้าบาท
จิตใจเขาทำด้วยอะไรเจ้าของแบรนด์
<laughs>
มันมัน
จิตใจเขาทำด้วยอะไร
น่าจะวันเกิดเขาแหละน่าจะวันเกิดเขา
อ๋อ
ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวนะครับผมผิวขาวสว่างกระจ่างอ่าผิวสว่างขึ้นเนาะผิวมันจะคอวออายอนะครับพี่
โง่ โง่
อ่า
น้องตัวนี้ถ้าตามกาอย่าทาผิวอย่าทาหน้านะเป็นเอ่อ body lotion แบบเขาเรียกว่าเป็นเซรั่มผิวแบบกายแขนขาน้ำงามน้ำอุปืออปะกระท่าไปบางมันเนี่ยมันเสีย
เออ เออทาท้า
จริงๆในร่มผ้าน่ะควรจะควรจะทาด้วยนะ
สี
ใช่
ใช่
จะได้แบบสม่ำเสมอ
เออ
มอง
กัน
มันจะได้สม่ำเสมอกัน
เมียน
มองไหนมันเสียสีพี่น้องกระท่าเลยเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะได้ปรับให้แบบว่ามีออร่าออใจให้มันเป็นแก้วเป็นแสงมองใดที่
สองแสนบาทแล้วค่ะ
ไป เลิศ คือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยคือผมบอกว่าตัวเนี้ยเป็นพิธีโกเซรั่ม
โอ้โห
ซี แอนด์ อี เป็นไฮเขาเรียกอะไรเป็น
เอ้า
กดกดจอย
เดี๋ยวใช่ละใช่ละใช่ละ
เป็นไฮยาลูรอนที่แบบว่าอะไรใหญ่
มีไฮยานะมีไฮยานะคะช่วยเติมตมเติมตมอ่ะเติมเต็มน้ำให้กับผิวนะคะตัวนี้นะ
เอา
อ่า
คะตัวดีตัวดังของแม่เฟิร์นเลย
เป็นตัวไฮยานะครับผมเป็นพิทิโกเซรั่มตัวนี้ทาผิวกายผิวตามร่างเรือนร่างของเราตามคออะไรเงี้ยมันทำให้ร่างกายเราอะรู้ไหมพี่น้องหอมและมั่นใจ
ใช่
เออ
ไปนัดเดทไปเจออะไรก็
อืมขึ้นไป
เออ
ประมาณ
ลุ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 แน่ละบัดนี้
ประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะหนึ่งสัปดาห์แบบคุณลองใช้ดูร่างกายคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเรื่องเออมันแบบผิวเขาขึ้นนิ่มวากาย
ตอนนี้ใครมีนัดไปวาเลนไทน์ต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะ
ใช่
ใช่
สั่งไปดูแลตัวเองได้เลยเราจะได้สวยรับวาเลนไทน์
ใช่ ผิวกาย
เธอ
เออ
ผิวหอมตัวนี้นะครับผม
ยิ่งเข้าหน้าหนาวหน้าเอยหน้าใจต้องดูแลผิวให้ดีเด้อผิวอ่ะเออ
เราจะแตกเหิมไม่ได้นะคะ
ผิว
ใช่เราก็แตกเถิบไม่ได้ผู้บ่าวรูปแล้วสากไม่ได้นะ
รีบกดเลยนะ
ผิวสาก
มีเวลาอีกสี่นาทีนะครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทราคานี้ไม่เคยมีมาก่อนนะคือผมไม่ขายของกับแม่เฟิร์นมาเนี่ยแบรนด์เนี้ยถูกสุดเก้าสิบเก้าบาทได้
ใช่
โอ
สองห่อ้ ถูกสุดเก้าสิบเก้าบาทได้สองห่อแต่วันนี้ ช็อค after after shock คือสองห่อเจ็ดสิบเก้าบาท
ช็อกมาก
จะทำอะไรอ่ะเออจะทำจะทำ
ขนาดเราขายเองเรายังช็อกเลยเธอ
แม่เออมันสิมันอะไรเนาะ
กดสั่งสองรอบแล้วค่ะวันนั้น
เออ
เออ
อืมแต่คุ้มจริงๆว่าแม่นใส่แดงวัดอันปีนาอีกคนบ่สอง
พอดปุระอ่าน่าจะแบบถึงเมถึงแบบกลางกลางปีเพราะว่าเพราะว่าห่อหนึ่งอ่ะห่อหนึ่งใช้ได้เป็นแบบ
ใช่
โดนเติบนะ
เป็นเดือนเดือนเลยนะ
ใช่
ห่อหนึ่งมันสามร้อย มิลลิลิตร คือสำหรับหนึ่งเดือนเลยนะ
ทาปุ๊บแล้วก็จะกระจายทั่วผิวเลย
เธอมันใช้ได้ทั้งครอบครัว
อืม
เป็นน้ำบรึส
ใช้ไปเถอะเออ
อืม
กดตะกร้านะคะตอนนี้เหลือสามนาทีกว่าๆนะคะสามนาทีกว่าๆนะคะ
ใช่มันคือ body serum ทุกคนอย่าปล่อย
อ่า
ให้ผิวแห้งกร้านอย่าปล่อยให้ผิวหมองคล้ำทุกคนดูแลผิวมันจะได้ดูสุขภาพดีนะคะวันนี้เอามาแบบว่าจัดโปรพิเศษให้เด้อค่ะเด้อมา
อืม ใช่
เออ
ตัวนี้นะใครที่แบบไม่มั่นใจเรื่องผิวผมบอกว่า มันอ่ะมันเป็นเนื้อแบบมันไม่ใช่แบบเป็นเนื้อมันไม่ใช่เนื้อโลชั่นอ่ะเป็นเนื้อเซรั่มมันมันเป็นเหนียวเหนียวไหม
อืม ใช่ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นน้ำเออมันแห้งแล้วแล้วมันก็ได้ผิวที่แบบว่าเนียนน่ะแล้ว
เห็นไหมแห้งแล้ว แห้งแล้ว แมน
เย็นเย็นน่ะเธอเย็นเย็นแล้วดูมีแบบว่าผิวมีชีวิตชีวาเธอ
ใช่ แมนมันเย็น
เออแล้วใครที่อยู่กันเป็นคู่พวกเธอควรได้รูปได้ไหลช่วยกันทาตรงหลังพวกเธอ
นั่น
เออ
ทาไม่
โอ๊ย
เออ
ถึงใช่ไหมตรงหลังพวกเธอทาไม่ถึงว่าโอ๊ยไม่ถึงโอ๊ยยี่เธอเออลองดูมันจะมีลูกเล่นในครีมตัวนี้ในเซรั่มตัวนี้กดเลยจ้ะ
อ่า
เด็กใช้ได้ไหมคะถ้าเป็นแม่เฟิร์นตอบก็จะบอกว่า
ด่วน
ใช้ได
ได้ค่ะ
้ถ้าคุณมองว่าเด็กอย่าเพิ่งใช้
เออ
อาจจะคือ
สิบสองสิบสามได้
สิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ค่อยใช้ถ้าเกิดไม่อยากฟื้นมาเองใช้ได้
เออ ใช่
เจ้าพ่อแม่บอกว่าใช้ได้
ใส่รวดมัน
ถ้าปรึกษาหมออย่าเพิ่งใช้สิบปีขึ้นไป
เออ
ผู้ใดกำลังแตกหนุ่มแตกสาวใส่รวดมันจะเป็นแงบใส่รวดอีก
นะแต่จริงๆแล้ว นั่งเป็น นั่งเป็น hyaluron brightening body serum นางเป็นแบบเขาเรียกว่าบำรุงผิวแหมนางไม่มีอะไรหรอกนางไม่ได้เป็นหัวเชื้อกัดผิวอย่างหรอกไม่ใช่อย่าง
เอ อ
เออไม่ไม่ไม่
นั้น คือนางเป็นแบบว่าเป็นเซรั่มที่แบบว่าบำรุงผิวจริงๆเจ็ดสิบเก้าบาทจ้า
เออ
เจ็ดสิบเก้าได้สองเลยนะได้สองถุงเลยนะคะ
อุ้ย เอาไปอะ
คุ้มมาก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 
อะอะ
สองถุงแบบนี้เลยจุกๆเลยนะคะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ สองถุงเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องเอาไปอันนี้เอาไปเร็วๆ
คุ้มจริงๆคุ้ม
เออ
ปา
จริงๆคุ้มจริงๆ
ใช้แล้วข่าวบอจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าขายมาแล้วเกือบหลายล้านหลายล้านห่อ
อ่า
แล้วคนใช้ซ้ำน่ะเยอะมากคนใส่ซ้ำหลายคนใช้ซ้ำซื้อกลับแบบมากลับมาซื้อกลับมาซื้ออะไรเงี้ยเยอะมากแล้วแกจ้างดาราแทบทุกคน influ แกจ้างเยอะมากทำการตลาดแบบบุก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 แล้ว influ ทุกวันนี้ถ้าของไม่ดีเขาไม่รับรีวิวนะเพราะอะไรรู้ไหมมันมีผลเสียต่อคนโฆษณา
แม่นนั่นแล้วฮะเอาไปใส่แล้ว
อ่า
เฮ้ย
แบบว่า
บักให้จะมันขายยังกูถ้าไปแล้ว
แมน
เนี่ยคือจะไม่ผลยังให้ถ้าไปแล้วมันต่างเม่สิพี่น้อง
เอาเป็นพี่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้ใช้พี่ก็บรับรีวิวได้ฮะ
นั่นแล้ว
เขาไปปลดไปปืนไปพังอย่างจังสี่ก็เรียบร้อย
นั่นแล้ว
กับว่าเฮาอีกเนาะ
ตอนนั้นเนาะทุกคนเออ
นั่นแล้วพี่น้อง
ทุกคนไม่ใช่ว่าพี่ล่าสวยแล้วใช้ได้ทุกอย่างทุกคนพี่ล่าก็
อ่
ฮะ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 
<laughs> พี่ล่าก็
า
สวยโอ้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 อะ
เลือกเนาะเออพี่ล่าก็
เออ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 
เออแต่ของดีมีคุณภาพมีอยู่จริงนะจ๊ะของถูกของดีมีอยู่จริงในตะกร้าด่วนเลยจ้า
จ้าเลิศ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 
ไป เจ็ดสิบเก้าบาทเขาบอกว่ากดไปสองเซตค่ะคุ้มพี่น้องกดเซตหนึ่งก็ยังคุ้มกดสองเป็นผมผมกดหาเซตเลย
อืม
ใช้มาหลายถุงแล้วบางคน
ห้าเซตเจ็ดร้อยกว่าบาทเอง
จริง
ตุนได้ตุนเลยนะคะหรือ
ตุนได้ตุนจริงๆอันนี้ควรตุน
หรือ หรือใครใช้อยู่แล้วนะ ตุนตอนนี้ได้เลยนะคะ
อืม เฝ้าตุนพี่น้อง
อุ้ยแม่เฟิร์นมาหรือเปล่าแม่เฟิร์นเมน
เด็กเจ็ดขวบท่าได้บอจ้าท่าเลยท่าได้จริงๆแล้วเจ็ดขวบมันเจ็ดขวบมันก็ยังไม่ได้มีแบบเรื่องราวของผิวอะไร
รักสวยรักงามแล้วหรอเจอขวบ
แต่ถามว่าทานไหมมันทาได้เนี่ยมันท่าได้
หาได้
ไม่มันหาวเด็กไปโรงเรียนอากาศมันหนาวมันหาวไงมันก็จะเป็นขุยก็ต้องทาแบบ
มันหาวมันหาว
มัน
บำรุงให้เด็กนิดนึง
โอ้มันผิวมันแห้ง
ผิวมันแห้งเออมันหาวนะ
มันหาว ภาษาไทยหรือภาษาภาษาอังกฤษนี่ มัน
ภาษา
มันหาว
หาว
ฝรั่งเศส
นะแม่ผิวมัน
ภาษาฝรั่ง
ภาษาฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศสจ้า
ขอบคุณมากไงไปฝรั่งเศส
ฮะ
ขอบคุณมากไงลืมไป
อ่ะ อีอย่างว่าขอบคุณนะลืมอีหลีว่ะ
อืมถือเขา เธอเดียวกับสิพะสิพาลืม
อ่ะสามสิบวิสามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
อ๋อแม็กซี
เออ
แม็กซีเออมันกับลงด้วยซีซีเนาะกับเลยีแม็กซี
อ๋อแม็กซ สวัสดี
สวัสดีบังชู
บองชูปา
เออบังบัง
ช่วยให้ผิวเรียบเนียนใช้
บองชูบอง
ใช่
ยังไงคะเป็นโลชั่นทาตัวนะคะ
หยัง
เป็น body serum นะคะ ทาตัวนะทุกคนนะ แขนขาแล้วก็ในร่มผ้าได้เลยนะคะ
จ้าถ้าให้กันก็ได้เออ่
ใช
สิบสองวินาทีจ้าเอามาขึ้นเราจะไปลงกดอันนี้ที
เดี๋ยวไปเพิ่มเวลาให้เพื่อนบ่อย
กดพัก ไปกดพัก
แถม
แม่แม่แม่
นี่ของขวัญวันเกิดใช่ไหม
ของน้อง
เอาวันเกิดเอา
ของน้องเกิดให้ให้ห้าวิเมื่อกี้นี้แถมห้าวิ
บอหาค่ะสาม
มีคนพักด้วย
สามวิ อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณเซรั่ม ซี แอนด์ อี Pretty Girl จากแม่เฟิร์น Pretty Girl กังนำคลินิกและกังนำคลินิกมีสามสิบกว่าสาขา
แย่ แต่แต่อัน
สี่สิบ
สี่สิบสาขาหรอ
นี้ดีอย่างหนึ่งอ่ะสินค้าที่มันอยู่ตรงนี้เป็นสินค้า จะอ่าเขาเรียกว่าเป็นสินค้าดังใน TikTok ด้วย
วันนี้นาราวันนี้นาราก็จะมานะ
จริงเปล่า
เออน้ามันสมาอยู่แต่ว่า ส่งรวยน้ำก่อนลืม
ไปเจ้าของแบรนด์คุณคุณเนาะ
เนี่ย ว่าแม่น้ำไปอัน <laughs> ว่าแม่น้ำไปลงที่ลงส่วนวิเศษไว้นะร้านเลย
นาราเหรอ
อันนี้เราโทรไปด่าเจ้าของแบรนด์ก่อนไหม
โถ
ฮะเนี่ยเดี๋ยวจะตัดสินใจแทนเจ้าของแบรนด์เอง
คอยถามจอเนี่ย
ว่า
เป็นยังคือแบบกลับมาเล่าเจ้าของช่วงหนึ่งฉันเบิ่งเจ้าไรสวดอยู่ห้องมันบอ
เออ
เฮ็ดอึ้งตึงอยู่เป็นแม่ป้าว่าสันเอา
มันเห็นอย่าว่า อย่าว่าเดียวตึงๆตอนอันที่ขึ้นคอนเสิร์ตนะอันโปงลางด้วยกัน
อย่าเขียดเด้อ ไปโตเกียวนะก็ยังอึ้งตึงนิดนึงอยู่นะ
พี่แน่นค่ะพี่รู้สึกแบบมันไม่ว้าวกับตัวเองอะแม่สิ่งหนึ่งที่มันแย่ที่สุดไหมพี่ขึ้นท่าปาโลมาบ่ได้ พี่อยากอายมันหยดมันย่อยมันแบบว่ามันมันมันไม่พริ้วอะทุกคนแอลมันไม่พริ้วไม่เอ่ยไม่ใจเลยหรอกป้าชีวิตฉันมันมามันมันมา
แรงจัง เออ อ๋อสวยเพราะว่าสวยเพราะปลาลงมาไม่ได้
ใช่แล้วทุกคนก็จะถามว่ายังเต้นท่าปาโลมาได้อยู่ไหมยังเต้นท่าปา
อ๋อ
เออ
โลมาได้อยู่ไหมก็เลยแบบ
ตะกร้าลงหรือยังคะ
ลงแล้วครับ
อ๋อมันยังมันขึ้นอยู่นี่อยู่
เออบัดนี้แต่มันเต้นไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันแบบว่าโอ้ไม่กอดมันบ่ได้แหมมัน
ขึ้นอยู่นะคะ อืม
มันเขาเอิญแหมว่ามันบ่คือเก่าอ่ะ
อ่า
มันเหนื่อยเร็วด้วยการเคลื่อนย้าย
อันนี้เจ้าของแบรนด์เขาซื้อชั่วโมงชั่วโมงละห้าแสนใช่ไหม
จ้า
เขาซื้อแพงกับเพื่อนเลยแหละแบรนด์เนี้ย
อันนี้พิเศษ
ยังยังไม่สแกนจ่ายนะ
อันนี้ราคาพิเศษ
อันนี้
ยังไม่สแกนจ่ายนะ
ปก ไปปกติเขาเอาห้าหมื่นใช่ไหมต่อต่อสิบนาทีแต่อันนี้เราเก็บห้าแสน
เออ
ห้าแสนจ้า
เพราะเขาสวยเกินไป
ที่สุด
อ่าเพราะแล้ววันนี้ กว่าจะเป็นลาล่าเวอร์ชันนี้ได้ลาล่าหมุนให้ดูหน่อยไหมคุณลาล่า ดูโลมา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 
เพลงเพลงเพลงอันเต็มเต็มอันท่อนนี้บ้างได้กว่าคะ
นะเออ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 เลยนะอันนี้แบบนี้มันแบบม่วนมากเลยมันเป็นบ้านดมันมันเป็นบ้านด
เออ คุณบอกคุณเพลงบอก
ความเป็นอ่าบ้านดบันใจอะไรเดี๋ยวทุกคนมันมันปริ้วมันมีความปริ้วมันจะเออเออเออ
มันดาว
Lady and gentleman เหรอ
อ่าคืออัน
ทุกคนรอคอยสิ่งนี้คำพูดนี้ท่าเต้นนี้อย่างเสียนะ
ใช่
และนี่ก็คือ
สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นณเวลาต่อจากนี้ไปทุกคน
อ่ะให้คุณเปิดตัวแบบเสียงในเวอร์ชันของคุณ
Everybody ready and gentlemen and the boy and the girl <laughs> How are you? I'm fine. Thank you and you I'm fine. Thank you. Sit down. Thank you.
เกล
เออ
ป่ะนี่ และนี่คือ
มาเร็ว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 
และนี่คือ
เลเวล S เม็ดลมยา
โอ้ ขออนุญาตกดนะเริ่มเปิง
ปกติราคาเท่าไหร่ครับพี่
เริ่ม ปกติหนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาท
กินจากมือ
หกร้อยเก้าสิบบาทกินได้สิบมื้อ
แต่มือนี่ปกติ
มื้อนี้ว่าปกติ
มือนี่เป็นยัง
มื้อนี้พี่เป็นคนสวยมื้อนี้พี่อยากเป็นคนเป๋ผู้ใดเห็นพี่พี่อยากให้สวยให้โซ่ให้เสีย
จ้า
คนที่แบบว่าเคยกว้างขวางเพียบเต็มจอเท่าเนี่ย
เออ พอเฮียนพอซ่าน
ภาษา TikTok นั่นนี่เพราะเขาก็เป็นแม่ทำกันเนาะ
เออ พี่ก็อยากให้ทุกคนแคบตุ้มุติมีเอียงใส่อยู่มุมใดก็แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าโอ้เป็นคนที่แบบมีสุขภาพที่ดีนะคะเป็นคนที่โซะเป็น
เออ
ครับ
คนที่เสียฉะนั้นมือนี่ตัวเนี่ย
เป็นคนที่โซ <laughs> ล่าสุดบอก เอฟ ซี ของกูโซระบัดนี้ล่าสุดทุกคนต้องโซนะ
โซะโซะโซะเออเสียเสียเสียเออทุกคนเออเพราะว่าตัวนี้เลิศมากเพราะว่าพี่ลาไปได้
เออ
จ้ะ
อันนี้รางวัลเหรียญทองพี่ลาไปเป็นแลนเด้รางวัลเหรียญทองตัวนี้มันเป็นสารสกัดเขา
นะ
อืม
เอิ้นว่าทีรอสหรือว่าผงชาม่วงเป็นสารสกัดที่เขาทำงานร่วมกันกับตัวแอลคามันก็เลยที่เปิดเตาเผาให้กับบุคคลที่เป็นพิเศษเช่น
อื ม จ้ะ โอ้เปิดเตา
เปิดเตาเผาเช่นอึ่งอ่างช้างน้ำหมูเด้งบุคคลที่อลังการเหลือเกินอ่ะ
เออ เออ
ก็จะไปเปิดเตาเผาเฮ็ดให้แคบลงตะมุตะมิแคบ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 เป็นซี่นะเออื
อ ม
ลังขนพูดอยู่ทั้งหอคอยตอนนั้นพี่ล่าตอนที่ไปอัน
อยู่สั้นไหนพี่ลาอยู่สั้นไหน
หกสิบเจ็ดพี่ล่าอยู่สั้นหกสิบเจ็ด
เออ
ขึ้นไปอยู่ชั้นนู้นเหรอสูงมากเลยนะ
สูงคักสูงคักหกสิบเจ็ดคือแบบเรากลับไปหาสรรหาแนวเฮ็ดตัวบาทนี่สรรหาแนวเฮ็ดจักเจ็บเนื้อเจ็บโตจักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น
เขาฟิตเหรอ
หวังหวังว่าจะให้ตัวเองน่ะแคบได้กับผิดหวังล้มเหลว
เออ
มาเจอตัวนี้ สามเดือนพ่อแม่พี่น้องพี่ล่าลงมาถ่าอยู่เนี่ยอยู่ซันยี่พี่ลานหายไปยี่สิบลงมาถ่าทุกคนตอนเนี่ยอยู่สั้นสี่สิบหก
อืม โอ้อยู่ชั้นสี่สิบหกจากคุณขึ้นคุณขึ้น
แมนจากสั้น
หกสิบ
ตึกลาฟ้าหกสิบ
แมนหกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
อยู่สั้นหกสิบเจ็ด
คุณไปหาชั้นหกสิบเจ็ด
แมน
คุณคุณเลยตัวนี้ลงมาอยู่ชั้นไหน
สั้นสี่สิบหก
อ๋อตอนนี้อยู่ชั้นสี่สิบหกป้าด
แม นก็ยังว่ามัน
เดี๋ยวนะราคาเท่าไหร่นี่
ได้ปกติหนึ่งกล่องอ่าหกร้อยเก้าสิบ
จ้า
ตอนนี้นะคะพี่ล่าให้อยู่ที่อ่าสี่ร้อยเก้าสิบ
กินได้
สี่ร้อยเก้าสิบกินได้เอ่อสิบมื้อมันมีสิบเดี๋ยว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 แคปมันน่ะแคปเบิ่งแน่ให้อ่านแคปแน่เขาจีวานเป็นจังไดเสร็จละอ๋อบ่แมน
เจ้ากินเมดละบอ
กินเปิดกินมื้อละสองเม็ดสำหรับเด็กดื้อสำหรับเด็กดื้อให้กินแบบซีนะคะไม่ใช่
เด็กดื้อ ไอ้เต้าเด็กดื้อ
ไอ้เต้าเด็กดื้อเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
เว้ยเขาบอกว่าเขาได้สามร้อยเจ็ดสิบบาทจ้าสามร้อยเจ็ดสิบบาทจ้าเขาได้บอกคูปองเหรอ
ฮะ อีลีนี่
คูปองเหรอ
จากหกร้อยเก้าสิบอะนะ
ใช่
วิตกใจ